สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story Channel ช่องที่จะอัปเดตไลฟ์สไตล์ ความสวยความงาม และความรักให้กับสาวๆ คลิปนี้คือคลิปอ่านไพ่ความรักของเพื่อนๆ ราศีธนู ประจำเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ช่องนี้สามารถรับชมได้ทั้งการแบ่งราศีแบบตะวันตก แบบไทย และแบบลัคนาราศี วันที่จะใส่ไว้ให้ในช่อง description และถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในราศีอะไร สามารถย้อนกลับไปดูคลิป episode ที่ 1 ตัวตนของคนทั้ง 12 ราศีทางช่องของเราได้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมการทำนาย ขอให้เพื่อนๆทราบว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใคร ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นถ้าคำทำนายนี้ไม่ตรงกับสถานการณ์ของเพื่อนๆ สามารถผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ และการทำนายอาจตรงและไม่ตรงบ้างในบางสถานการณ์และในบางคน รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ขอทราบพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีธนูหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีธนูหน่อยนะคะ สถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนูในตอนนี้นะคะ เหมือนว่าคุณผ่านการมีปัญหาขัดแย้ง มีปากเสียง ความเห็นไม่ลงรอยกันกับคนรักมานะคะ ซึ่งนั่นมันทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งกับคนรักนะคะ แล้วก็เยือกเย็นเย็นชาใส่คนรักนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วคุณเองก็ต้องการความรัก ความเอาใจใส่ อยากได้ความรักที่เติมเต็มสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณมันคือต่างคนต่าง มีกำแพงใส่กันนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่อบอุ่นที่สุขสมบูรณ์นะคะ มันเป็นความรักที่ไม่ได้มีการเติมเต็มให้แก่กันนะคะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคนที่เพื่อนๆชาวราศีธนูคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอยู่ในสถานการณ์นี้กับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนในอดีต เป็นคนที่คุณคิดถึงนะคะ หรือเป็นแฟน เป็นคนรักของคุณเลยก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะแข็งเย็นชาใส่เขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ความรักคุณมันไม่ได้อบอุ่นนะ ไม่ได้มีความรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นนะคะ ทางฝั่งเขานะคะ จากสถานการณ์ความขัดแย้งไม่ลงรอยกันคิดเห็นไม่ตรงกันของคุณกับเขานะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกได้ถึงสิ่งนี้นะ เขามีความรู้สึกอึดอัดกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ ไม่แน่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีใครสักคนนะอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคนนะคะ ที่ควบคุมความสัมพันธ์นี้อยู่ ก็คือเหมือนกับว่าบังคับให้มันต้องเป็นไปในทิศทางแบบนั้นแบบนี้นะคะทำให้ความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะอึดอัด แล้วก็ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีความเครียดเกิดขึ้นนะคะ มันทำให้เกิดความรู้สึกเครียดอะ ตัวเขาเองอะค่ะอยากสร้าง passion อยากมีความรู้สึกใหม่ๆให้กับตัวเอง อยากพบความสดใส อยากมี passion ใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะคะ เขาค่อนข้างที่จะนิ่งขึ้นนะคะ พยายามที่จะมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังมีความหวังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะ แต่ว่าตัวเขาเองค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เหมือนใช้ความคิด ในการตัดสินใจ ใช้สติในการแก้ปัญหามากกว่าการใช้อารมณ์นะคะ เหมือนตอนนี้ภาวะของคุณทั้งคู่เหมือนมันเป็นเรื่องของการมีอารมณ์ใส่กันเลยนะคะ การทะเลาะกันด้วยเรื่องของอารมณ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนธันวาคมนะ เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ว่าเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอไพ่ความสัมพันธ์ ความรักให้กับเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะ ความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างมาดูกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ถึงจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปไม่ได้ข้อตกลงนะคะ แล้วก็ ตัวคุณกับตัวเขาอะ เหมือนความรักครั้งนี้มันต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ความคิดความเป็นตัวของคุณเองหรือความขัดแย้งกันนะคะ มีปัญหาอุปสรรคจากคนภายนอกเข้ามาเกี่ยวด้วย มันไม่ได้ราบรื่นนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องอารมณ์หรือความเอาแต่ใจของใครบางคนอยู่นะคะ ตอนนี้มันความสัมพันธ์คุณมันไม่มีทิศทางนะคะ มันห่างกันไปแล้ว แล้วก็เหมือน มันไม่ได้มีใคร มีความพยายามที่จะกลับมาต่อสู้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกแล้วนะคะ หรือในบางกรณีบางคนนะคะ อาจจะหมายถึงมันมีเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มันทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ Wheel of Fortune นะคะ ถ้า ไพ่นี้มันขึ้นกับ ไพ่อย่างอื่นที่มันเป็นไปในทางที่ดีนะคะ มันจะสื่อความหมายถึงการได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยไพ่รอบข้างมันค่อนข้างเป็นการ แก้ปัญหาที่มันไม่จบนะคะ มันมีอุปสรรคปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทิศทางไปนะคะ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนรัก กันเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นเปลี่ยนไปเป็นสถานะอื่นของความสัมพันธ์อื่นนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของอนาคตนะ ณเดือนธันวาคมที่จะถึงนะคะ มันคงยังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่แล้วพวกคุณก็รู้สึกค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากพยายามแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เคยเป็น ความสุขที่เคยมีหรืออะไรที่มันแฮปปี้อยู่ในช่วงแรกมันอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ รูปแบบความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเปลี่ยนไป ทีนี้นะคะ ให้จักรวาลนะคะ ช่วยให้คำแนะนำกับเพื่อนๆชาวราศีธนูนิดนึงนะคะว่า อะไรจะเกิดขึ้นเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรในความสัมพันธ์นี้ที่มันยังคง มีภาวะของการ ไม่เข้าใจกันนะคะ มัน ยังแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำของจักรวาลหน่อยค่ะ มองไปข้างหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ราบรื่นเลย แล้วมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณมีความสุขเลยนะคะ มันมีแต่ความขัดแย้ง มันมีแต่ความเหนื่อยยากลำบาก คุณต้องแบกความสัมพันธ์ที่มันหนักอึ้งนี้ไว้แล้ว คุณก็ยังต้องต่อสู้กับอะไรที่จะเข้ามาอีก ทั้งๆที่คุณก็บาดเจ็บกับมันไปแล้ว มันยังมีเรื่องอื่นเข้ามาอีกนะคะ อันนี้ไพ่แค่ จักรวาลแค่ให้คุณมองเห็นว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ทุลักทุเลอยู่นะคะ มันไม่มีไพ่ใบไหนที่เป็นทิศทางที่มันดีขึ้นเลย ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองให้ไพ่ Romance Angel นะคะ ช่วยให้คำแนะนำหรือว่าให้ไกด์เป็น guideline guidance นะคะสำหรับความรักของเพื่อนๆชาว ราศีธนูนะคะว่า ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ Romance Angel แนะนำคุณว่ายังไงบ้างนะคะ อธิบายอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดในความรักความสัมพันธ์ ที่มัน ไม่ได้ดีนะคะ ที่คุณมองแล้วว่ามันไม่ได้มีอนาคตนะ มันมีอุปสรรคเยอะ แล้วคุณอยากที่จะ shift relationship นี้ อยากจะเปลี่ยนมัน อยากจะมองหาโอกาสทางเลือกอื่นๆนะคะ ไพ่ Angel นะคะ แนะนำคุณบอกว่าให้คุณ make the effort นะคะ Great love is worth taking the steps you are guided to take ลองดูนะคะ Romance Angel บอกว่าให้คุณลองทำตาม คำแนะนำเหล่านี้นะคะ เริ่มที่แต่ละสเต็ป อย่างแรก calling in your soulmate นะคะ Angels บอกว่า your prayers, affirmations and visualizations help bring you together หมายถึงว่าในกรณีที่คุณเรียกร้องหา soulmate ของคุณ คนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอยากได้พบคนรักที่เป็นคู่แท้ของคุณ ให้คุณภาวนา ให้คุณตั้งจิต แล้วก็บอกว่าขอให้จักรวาลช่วยส่งคนรักของคุณมาให้นะคะ แล้วก็คุณเองก็จะต้องเพิ่มความ flirt นะคะ <laughs> บางคนอาจจะเข้าใจความหมายนี้อยู่แล้วนะคะ extend your light-hearted energy to others นะคะ ก็คือให้คุณทำให้ทุกคนมองเห็นตัวคุณนะคะ แล้วก็รู้ว่าคุณยังว่างอยู่นะ ยังแบบว่าสนใจที่จะให้รักดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ทุกคนมองเห็น ทำให้ตัวคุณเอง shining นิดนึงนะคะ ก็อันนี้สำหรับในกรณีของคนที่รู้สึกว่า โอเค อยากมองหาความรักความสัมพันธ์ที่มันยืนยาว อยากได้คนที่เป็นเนื้อคู่แล้ว แล้วมองว่าคนเนี้ยปัญหามันเยอะ อุปสรรคมันเยอะ มันอาจจะไม่ใช่นะคะ ไพ่ก็แนะนำแบบนี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะก็ฟังไว้นะคะ แต่ว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นบางอย่างที่เป็นคำแนะนำที่ดี แล้วคุณอยากจะเก็บไปใช้นะคะ คุณก็เอาไปทำตามได้นะคะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าถ้าคุณยังอยากเจอเนื้อคู่คุณมีโอกาสที่จะได้เจออยู่นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการอ่านไพ่ความรักให้กับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ให้กับพวกเราด้วย และเพื่อนๆที่อยากติดตามคลิปของเราในเดือนต่อๆไป กด subscribe ไว้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความรักให้กับตัวเอง มอบความรักให้กับผู้อื่น และมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ